รายการไทยนิยมวันนี้อาจารย์เอ๋จะพาไปเส้นทางสายบุญสุดฮิตทางอีสาน สักการะพ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าปทุมมา แห่งเกาะคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี และที่สุดแห่งพลังศรัทธาถ้ำนาคาเมืองพญานาคแห่งบึงกาฬและแชมป์ชนาทิพย์จะพาไปสัมผัสหาดทรายและแสงแดดกับวิลล่าริมทะเลเพียง 23 หลัง ที่เงียบสงบบนพื้นที่ 4 เอเคอร์ และพันไม้เขตร้อนเขียวชอุ่มที่ทูรานี่รีสอร์ทกุยบุรี และห้ามพลาดกับบรรยากาศเปิดค่ายเพลงน้องใหม่และบิดมูล ส่งศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปดารุณีกับซิงเกิลหนูพูดได้ไหม ความลับนางฟ้า Secret Angel
สวัสดีครับผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับ
และผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการที่เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิพลังวัฒนธรรมหรือที่ทุกท่านคุ้นเคยกับชื่อว่าซอฟต์พาวเวอร์
ใช่แล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในมิติของความเป็นไทยที่น่าภาคภูมิใจและน่าแสดงต่อสายตาชาวโลกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดนตรีการกินการท่องเที่ยวแฟชั่นเสื้อผ้าทุกอย่างเรามีความมั่นใจว่าประเทศไทยของเรานั้นไม่แพ้ใครในโลกครับ
ครับผมและทุกเรื่องที่อยู่ในความนิยมของคนไทยที่จะออกไปสู่สายตาของคนทั่วโลกได้นำเสนอในรายการนี้รายการไทยนิยมครับและวันนี้เราขอเริ่มต้นรายการแบบนี้ครับพี่จิ๊บครับผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนมีความเชื่อมีความศรัทธาโดยเฉพาะผมเองตอนที่ผมทำภาพยนตร์นาคีสองร่วมกับ้พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง
ครับผม โอ ครับ โอ้โหเป็นเรื่องที่อยู่ในดวงใจครับ
นะครับกับพี่แดงธัญญา กรุณาพาผมไปที่แห่งหนึ่ง
อืม
ที่เรียกว่าอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเพื่อกราบนมัสการพ่อปู่ศรีสุทโธ
โอ้โห ครับ
แม่ย่าศรีปทุมมา
เมืองพญานาคไปสักการะด้วยกันนะครับและแน่นอนยังจะมีอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดที่ต้องเช็คอินพลาดไม่ได้เลยครับ
ขอบคุณคุณอาร์มคุณจิ๊บมากๆนะครับ ตอนนี้นะอาจารย์พาทุกท่านนะครับ มามูไกลถึงจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่นะครับเมื่อทุกท่านมาแล้วนะครับ พลาดไม่ได้กับการที่จะต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณเกาะคำชะโนดนะครับ มาไหว้ปู่ศรีสุทโธและนะครับแม่ย่าศรีปทุมมากันนะครับ ภายในคำชะโนดนะครับ ว่าอย่างไรสักการะอย่างไรให้เกิดสำลิดผลสมความตั้งใจ 1นะครับลานอธิษฐาน2นะครับจุดใต้ต้นมะเดื่อ จุดขอทรัพย์นะครับขอศีลจากปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา และจุดที่3นะครับทางขึ้นทางลงนะครับของปู่ศรีสุโธเพราะเราเชื่อว่าตรงจุดนั้นนั่นแหละครับ เราไปยืนอธิษฐานแล้วกล่าวคำขอพร เขาเชื่อกันว่านะครับพรที่ท่านขอจะสมหวังดังใจนึกแน่นอน จุดแรกที่เราไปนะครับยืนอยู่จุดที่เรามาถึงพอสุดทางพญานาคเลี้ยวขวาจุดนั้นเป็นจุดที่ท่านใดที่เตรียมของนะถวายมาให้กับปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานั้นเราไปยืนตรงจุดนั้นนะครับและกล่าวคำบูชาและถวายของให้กับปู่ศรีสุทโธเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองและเป็นการให้เกียรติกับสถานที่เพราะเราเชื่อมั่นว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดที่อธิษฐานขอพรแล้วประสบกับความสำเร็จครับ80 เมตรเราจะเข้าสู่จุดที่2เป็นเขาเรียกว่าต้นมะเดื่อเราเชื่อว่าบริเวณตรงจุดนั้นจะเป็นจุดที่เก็บทรัพย์สมบัตินะครับของปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาและนะครับเราไปนั่งตรงจุดนั้นเพื่อขอทรัพย์เพื่อให้มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเราโดยการนั่งสมาธิแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นะหลังจากนั้นเราจึงกล่าวคำอธิษฐานขอพรจุดสุดท้ายนี้เป็นจุดที่ห้ามนะครับเดินผ่านเด็ดขาดถือว่าเป็นจุดสำคัญครับมองไปอาจจะเป็นเพียงบ่อน้ำนะครับแต่แท้จริงแล้วนะครับเขาเชื่อว่าเป็นทางขึ้นทางลงของท่านปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาง่ายๆคือเป็นทางขึ้นของทางลงของท่านพญานาคเป็นจุดที่เราจะมายืนอธิษฐานจิตขอพรไม่ว่าท่านจะกล่าวบทสวดใดๆก็ตามท่านจะรับรู้นะครับเมื่อท่านมายืนในจุดนี้แล้วนะครับ การได้นำพาทุกท่านนะครับมาที่คำชะโนดแห่งนี้นะครับดินแดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดินแดนทิพย์สภาวะนั้นอาจารย์ก็ได้พาทุกท่านนะครับได้มากราบขอพรครบทั้ง3จุดที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นจุดอธิษฐานจุดขอทรัพย์และจุดทางขึ้นทางลงของปู่ศรีสุทโธแล้วนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรที่ท่านขอนั้นจะประสบกับความสำเร็จไม่ว่าท่านจะมากับอาจารย์หรือชมทางรายการก็ตามนะครับเชื่อมั่นว่าการติดตามชมณขณะนี้จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จแน่นอนเดี๋ยวติดตามอาจารย์นะครับไปมูกันอีกหนึ่งที่ว่าเราจะไปที่ไหนกันตามอาจารย์มานะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับณที่แห่งนี้รับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นะครับกับทุกๆท่านที่ติดตามชมรายการนี้อยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูว่าจุดนะครับที่น่าสนใจนะครับณจุดแห่งนี้มีอะไรบ้างตามมาเลยครับ ถ้าเรามีความศรัทธานะครับแม้จะมีความสูงเพียงใดนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรทุกท่านได้เลยนะครับขึ้นไปได้อย่างสบายมากนะครับถ้าทุกท่านมีความศรัทธารับรองเมื่อขึ้นไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับจุดแรกเป็นถ้ำนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจมากเราจะได้เห็นนะครับเขาเรียกว่าเกล็ดนะครับของนะครับองค์พญานาคอย่างชัดเจนแล้วก็ยังมีจุดที่เราเรียกว่าเป็นจุดที่ เรานั้นนำเศียรหรือนำศีรษะของเรานะครับ ไปครอบนะครับ ให้เกิดความเป็นสิริมงคล และก็ที่พลาดไม่ได้ ตรงจุดตำแหน่งนั้นนะครับ ยังมีหัวใจขององค์พญานาคที่ให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐาน และหลังจากนั้นนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีนะครับจุดที่เราถ่ายรูปมาแล้ว รับรองไม่ผิดหวังเป็นแน่แท้นะครับ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเดินเลยไปแล้ว จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เขาเรียกว่าเมืองบังบดครับ ไปนั่งลานที่ถือว่าเป็นลานที่เปี่ยมล้วนไปด้วยบารมี ได้ไปนั่งทำสมาธิ ได้ไปสวดชุมนุมเทวดา มาชยันตุเทวาทราทลวีสาเม ยัคคาคันธาปนาคา ได้ไปตั้งจิตอธิษฐานขอบุญบารมี ขอให้เรามีทรัพย์ไหลมาเทมาดั่งสายน้ำที่ไม่เหือดแห้งณถ้ำของหลวงปู่วังนะครับ ตรงจุดนั้นถือว่าเป็นบรรยากาศที่รู้สึกเย็นสบายมาก ได้นั่งสมาธินะครับ และได้กล่าวบทขอพรเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ด้วยครับ รับรองคนที่มานั้นโหสมหวังแน่นอนครับ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าทุกท่านที่ได้มาถ้ำนาคาแห่งนี้จะต้องได้มานะครับกราบนมัสการหรือกราบสักการะนะครับ ที่ถือว่าเป็นจุดสำคัญก็คือเศียรขององค์พญานาคที่ไม่รู้แหละว่าจะถ่ายมุมไหนก็ตามนั้น จะเห็นเป็นเศียรของนะครับพญานาคนั้น หรือเศียรของท่านพญางูนั้นอย่างชัดเจนเลยครับ สำหรับทริปนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เห็นไหมนะครับที่อาจารย์พาไปแต่ละจุดแต่ละจุดดูแลเป็นจุดที่มีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับ ถ้าท่านใดมีความศรัทธารับรองนะครับ เดินทางนะครับถึงข้างบนแน่นอน และเมื่อถึงข้างบนแล้วท่านจะไม่ผิดหวังกับนะครับจุดที่น่าสนใจแต่ละจุดที่ผมพาไปนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับว่าอาจารย์จะพาทุกท่านไปที่ไหนตามมาเลยครับ
อย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตต้องเดินทางไปที่อุดรธานีและที่บึงกาฬ
ใช่แล้วครับ
การท่องเที่ยวในสายของความเชื่อหรือสายมูเนี่ย
ครับ
น่าสนใจมากๆเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยช่วงหน้าผมกลับมาจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
แน่นอนครับ อืมครับ
ครับผมไปที่กุยบุรี
โอ้สวยมากๆนะครับถือว่าเป็นจังหวัดซึ่งเดินทางได้ใกล้ๆกรุงเทพนะครับเดินทางได้สะดวกแล้วก็มีเส้นทางหลวงที่ขับไปเมื่อไหร่ก็จะมีแต่ความสุขเพราะว่ามีทั้งเส้นทางธรรมชาติมีโอโซนทะเลมีกลิ่นอายหาดทรายนะครับไปถึงได้ไปสัมผัสกันนะครับ
ครับผม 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 รวมถึงใครที่ชอบรับประทานอาหารที่เป็นผัก
โอ้โห
ช่วงหน้าผมขอนำเสนออีกหนึ่งร้านน่าสนใจมากสักครู่หลังโฆษณาครับ
ครับ
สวยมากแล้วบรรยากาศก็ดีมาก อันนี้คือห้องที่ผมจะได้นอนคืนนี้เหรอครับพี่ออม
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือห้องที่เราเตรียมให้คุณแชมป์คืนนี้เลย มีอยู่ 2 ห้องนอนนะคะ มีชั้นบนกับชั้นล่างนอนให้ทั้ง2เตียงเลยนะคะ
คือผมสามารถเลือกนอนตรงไหนก็ได้
<laughs> แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะจะเป็นสตูดิโอนะคะ
ครับ
ก็คือสามารถทำครัวได้ หรือว่าจะเป็นห้องประชุมเล็ก ๆ ได้